สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA NEWS และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้พัฒนาปรับปรุงระบบสารสนเทศในองค์กรนะครับให้มีความปลอดภัยกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ จนได้รับรางวัลนะครับมาตรฐาน ISO IEC 27001 เวอร์ชัน2013 ครับ
นายสุประชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รับมอบใบรับรองระบบบริหารจัดการ งานบริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามมาตรฐานสากล ISO IEC 20000 เวอร์ชัน1 และใบรับรองระบบบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ ตามมาตรฐานสากล ISO IEC 27001 เวอร์ชัน2013 ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานบริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพิ่มประสิทธิภาพในการบริการแก่กลุ่มลูกค้า รวมถึงให้ความสำคัญด้านความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ ความถูกต้องของข้อมูล ความพร้อมใช้ของระบบและความลับของข้อมูล และสนับสนุนการดำเนินงานตามพรบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ 2562 PEA นะครับนำมาตรฐานสากลมากำกับดูแลประกอบด้วย 1. ระบบบริหารจัดการงานบริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามมาตรฐานสากล ISO IEC 20000 เวอร์ชัน1 มีขอบเขตในการขอรับรองจำนวน 6 บริการ ซึ่งเป็นบริการที่ให้บริการหลักแก่องค์กร 2. ระบบบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ ตามมาตรฐานสากล ISO IEC 27001 เวอร์ชัน2013 มีขอบเขตในการขอรับรองคือ โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของสำนักงานใหญ่ และขยายการรองรับไปยังโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปสำหรับธุรกิจหลักของ PEA ระยะที่ 2 และส่วนภูมิภาคทั้ง 12 เขต
โดยมาตรฐาน ISO IEC 27001 เวอร์ชัน2013 ที่ได้รับในครั้งนี้นะครับจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถึงมาตรฐานความปลอดภัยนะครับและก็การป้องกันภัยความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้านต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ส่งผลนะครับให้การดำเนินงานขององค์กรนั้นเติบโตได้อย่างมั่นคงครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA NEWS สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ